ศุกร์นี้มีมีมมาแล้ว อย่าลืมว่าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์คนละ 5,000 ไลค์ด้วยแล้วกันนะ <laughs> คนละ 5,000 เองเหรอวะพร้อมแล้วใช่ไหมพวกเราทุกคน ไปสื่อบันเทิงที่ควรเสพช่วงนี้
เย่ทันใส พรุ่งนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลก คอยดู
ยายทันไซพรุ่งนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลก คอยดูแม่งโคตรแสบลม
เลเซลาเล
อะไรวะ อ๋อประตูเปิดประตู ฮะ แค่เนี้ยอย่าลืมวาร์ปกลับบ้านด้วยมานาหมดแล้วโกรธเหมือนผัวไม่ตอบแชทโอ้ยเฮียมันเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้โหลมแรงมากเฮียเล่นแล้วเสียทรงเลย อะไรวะ
เอ้า รถเป็นอะไรอ่ะ
ฮะ
อ๋อเปล่าอ่ะแค่สตาร์ทไม่ติดอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมไม่ใช้น้ำมัน 2TDD ล่ะ เดี๋ยวนี้เขาใช้แต่ไดเกียวทั้งนั้นแหละ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ไปไหนก็ไปไปมึงอะไปมึงไปทั้งคู่เลยไป โอ้โหเฮียซ้อมมวยเลย ยังไง อ๋อกดอู้ แตก เฮียอะไรเนี่ย แม่งตกหลุมรักแบบปี 2021 แม้ว่าเธอจะฟันศอกใส่หน้าฉันแต่เธอก็น่ารักที่สุด อะไรก่อนเฮียอะไรเนี่ยไอ้ควาย
เชน ต่อไปนี้หญิงจะทำตามที่เชนสั่งทุกอย่าง ถ้าเชนสั่งให้หญิงกระโดด หญิงก็จะถามว่าเชนจะให้หญิงกระโดดสูงแค่ไหน ถ้าเชนให้หญิงดำน้ำ หญิงก็จะถามว่าเชนจะให้หญิงดำลึกขนาดไหน เชน
อ๋อนี่มันบทเฮียอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวนะ บทพูดนี่มันล้ำลึกมากเลยนะเนี่ยถ้าเกิดเรามานั่งตีความหมายกันคงจะ ไม่พอหรอกคลิปนี้ผมบอกเลยผมว่ามันไม่พอมันลึกยิ่งกว่า ข้าไม่ชอบทราย
มันร่วนแล้ว
อยู่ไม่มีสิทธิ์พูดถึงแม่ไอ ห้ามพูดถึงแม่ไอ ใช่ไหม
คุยกันรู้เรื่องได้ยังไงวะ กูไม่ โคตรไม่เข้าใจตอนแสดงมึงกั้นหัวเราะกันได้ไงวะแบบไอ้เหี้ยมึงเก่งมากเลยนะไอ้เหี้ย ผมขอชมเลยพวกคุณเก่งมากๆคือแม่งกูเครียดแทนเลยไอ้เหี้ยรู้ป่ะ
โหไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อุ้ย
ฉันสปอนเซอร์เอง
ว้าว วิ่งนี่ไม่ต้องชุดนี้ก็พอแล้ว
งั้นเราต้องมาเริ่มเต้นกันแล้ว ยิ่งเราเต้นได้เร็วเมื่อไหร่อ่ะเราจะได้เริ่มขายข้าวกล่อง มากันเร็ว music
ขายข้าวกล่อง เดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย ไปขายข้าวกล่องเหรอ โอ้โห เชี่ยแล้วเนี่ย โอ้โห ว้าว holy shit โอ้ แม่งเอ้ยขายอยู่ที่ไหนวะกูจะเหมาให้หมดร้านเลยผมจะเหมาให้หมดร้านผมสัญญาว่าจะซื้อแม่งให้หมดร้านเลย
Occupation occupation
<laughs> เหี้ยแล้วเนี่ย
มัสซีนาบอลมัสซีนาบอล
มาซีนางบอล
What do you do?
โอเคไม่ได้ What do you do
What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher.
I'm a teacher
Occupation occupation
Occupation พอแล้ว
มัสซี
มึงจะรีเพย์ให้กูดูทำไมเนี่ย
อย่าลืมมาซองมาแจกล่ะ
ฮะซองมันแจก
ไอจะได้ช่วย ใส่ซอง
ใส่ซอง
อยู่ก็ได้มีทุน
อยู่ก็ได้มีทุน
ไม่ต้องเอาตัว
ไม่ต้องเอาตัว
ไปแลกกับใครอีก
อ๋อไปแลกกับใครอีกเฮียเย็ดแค่กูเริ่มฟังรู้เรื่องแล้วว่ะเฮ้ย เฮียทำไมกูเริ่มฟังรู้เรื่องวะ ไอ้เฮีย เฮ้ยกูก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหมาอีกแล้วละเวทีอีกแล้วละวะเนี่ย ไหนดูสิ อ้าวไอ้เฮียนี่อีกแล้วเหรอ ตาเหลือกเลยเฮีย เอาไปเลย 2,000 ไหน อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวเฮียวะเนี่ยเฮ้ย What the fuck โอ้โหแล้วเพลงขึ้นด้วย มันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงวะไอ้นนท์ฮะเรามานั่งพิจารณากันสิ จากที่เขากำลังเอียงตัวกันแล้วหันกลับมาอีกทีหนึ่งเขาขึ้นไปนั่งคอมกันเหมือนกับการที่เขากำลังจะสปาราห้ากันในท่ายืนใช่ไหมและมีคนเกาะแบบนี้ นะผมจำได้ในท่านี้ผมดูหนัง AV มาบ่อยผมรู้ผมอธิบายได้แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้เลยนะ ผมงงมากเลยเนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงเนี่ยฮะ มันคือท่าที่สวยงามมากและ perfect มากผมให้ไปเลย10 คะแนน เราไปมีมกีฬากันบ้างดีกว่าชื่อบาสแต่เก่งมวยชื่อบอลแต่เก่งเทนนิสชื่อเทนนิสแต่เก่งเทควันโดชื่อเอกราชเก่งทุกทางโอ้ โหนี่มันอะไรกันวะเนี่ยเงินอัดฉีดเหรียญทองเทนนิส
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ12 ล้านสหพันธ์สมาคม1 ล้านโหมหาลัยกรุงเทพ1 ล้านอาคารสงเคราะห์3 ล้านไทยประกันชีวิต1 ล้าน
คณะกกตโอลิมปิก 2.88 ล้านสนธิยาสวัสดี 3,000 3,000 เลยนะเว้ยมึงเห็นไหม 3,000 เนี่ยมึงไม่ได้ตาฟาดหรอกนี่แหละ 3,000 เงินอาชีพ
ผมกำลังกราบเรียน
แม่งใส่เป็นซองพระป่าเลยขอบคุณทีมโค้ชแล้วก็ท่านนายก ยิ้มเลยนะนายกสมาคม <laughs> ไม่เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ฝันดีนะพวกมึง
Every night in my dreams I see you, I feel you.
Go.
พี่ดู story หนูทำไมอ่ะแฟนหนูด่านะพี่โดนแฟนหนูแน่เลยเนี่ยมันเป็นห่วงมากนะมันห่วงมากนะมาดูทำไมอ่ะแฟนด่านะทีหลังจะดุนะครับ เสลอเอ้า เด็กเหี้ยนี่ อะไรของแม่งวะขับรถไม่สุภาพไม่เป็นไรแต่ขับกับเด็กมหาลัยโปรดแจ้งโอ้โห ตายแน่ไอ้พวกนรก โอ้โห CLA 150 รุ่นประกอบในประเทศไทยมึงเสียงเด้งเบ้ง เย็ดแม่เปลี่ยนแม็กด้วยดูดิโอ้ยนี่แม็ก443เลยเนี่ยเหี้ย
ต้องอะไรนะฮัลโหล MG ใช่ไหม
ต้องฮัลโหล MG กัน
โอ้โหอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮัลโหล MG
ฮัลโหล MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
MG เปิดซันรูฟ
อะไรคะ
อ้าว
เปิดซันรูฟ
เปิดซันรูฟ
เปิดเปิดสรุปไง
ฉันขอโทษ ฉันไม่ค่อยเข้าใจ
แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองให้สั่งอีกทีหนึ่งลองให้สั่งอีกทีหนึ่ง
เอ้า เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อโอเค
Hello MG
ฉันอยู่นี่
เปิดหลังคาซันรูฟ
อะไร
กีฬาสีโรงเรียนอะไรวะ ไม่มีอะไรแปลกเลยอะไรวะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ ไข่หอย เฮ้ย ขายอะไรนะขายอย่างนั้นเลยเหรอเท่าไหร่กลิ้งกลิ้งไหมกลิ้งกลิ้ง ยังไม่หยุดอีก โอ้โห แม่งเป่าฟุตซะด้วยพระแม่มณีเป่าฟุตน่าจะมุดน้ำไปโผล่ยุโรปเป่าเสร็จปุ๊บแล้วก็พูดกับนางเงือกว่า
พรุ่งนี้ไอจะขยี้ยูให้แหลกคอยดู
รบกวนคนกับศาลาข้างหลังแล้วทำทะเลให้สวยมีขึ้นสูงหน่อยค่ะ ขึ้นสูงๆเลยครับโอ้ย มึงก็สูงเกินไอ้เหี้ย แม่งลงไปทะเลได้ไอ้เหี้ยนี้ <laughs> นั่งโง่ๆอยู่ริมสาเอ้ยริมสาเหี้ยริมทะเลควายขึ้นสูงๆเลย เต็มหน้าเลยโอ้ ฉันมีความหวั่นไหวอีกแล้วเหรอนี่กลัวครับ อะไรวะ เชื่อมันมีอะไรแน่เลย อู้ ขับรถมาใกล้ๆแล้ว ซูมมาอีก เฮียนี่หรือเปล่าวะตรงนี้แน่เลยเนี่ยใช่ปะ อุ้ยตรงไหนวะตรงนี้หรอรู้ตรงนี้วะรู้ตรงนั้นวะ โอ้ โห สีเหลือง yellow นี่มัน black สีดำ โว้ไวนี่มันนักศึกษา ชอบเสียงนี้มากเลย เบรกกันเอาไว้ก่อนแล้วกันสำหรับศุกร์นี้มีมีมไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะแล้วเข้าดูจนจบกันขนาดนี้แล้วเนี่ยมึงกดติดตามเดี๋ยวนี้เลยก็แนวคลิปนี้ไอก็จะฝาก กับกีฬาดีๆกีฬาเด่นๆเพื่อพวกยูยาไปออกกำลังกายกันเดี๋ยวก็ไปดูกันละกันว่าจะเป็นกีฬาประเภทอะไรเดี๋ยวไอจะแนะนำกันไปงั้นไปกันเลย